สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืน วันนี้มายืนอยู่ที่นี่ครับ ที่บ้านเนินเปราะหมู่สี่ ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด มีเจ๊อยู่คนหนึ่งมีปัญหาปลูกทุเรียนมา ใบเหลืองใบโทรมต้นโทรมแล้วก็ไปร้องห่มร้องไห้อะนะครับว่าทำยังไงทำยังไงต้นมันเป็นอย่างนี้ฉันปลูกไปลงเนื้อลงแรงลงเงินไปแล้วแต่มันเป็นอย่างไรเป็นอย่างนี้พี่เบิ้มก็บอกว่าเธอได้มีโอกาสใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพลนและก็คู่หูไคโตซานตอนนี้ไปเจอเธอเลยดีกว่าว่าเธอใช้แล้วเป็นอย่างไรบ้างไปพบเธอครับอยู่ไม่ไกลครับเมียว <laughs> สวัสดีครับเจ๊หมาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่ ผมได้ยินข่าวมา มันเป็นเรื่องจริงไหมที่ผมพูดไปเมื่อกี้
จริงค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
นี่ต้นทุเรียนที่เราปลูกนี่เป็นยังไงบ้างปลูกกันมากี่ปี
ปีกะจะห้าเดือนค่ะ
ปีกับจะห้าเดือน
ค่ะ
แล้วมันเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตั้งแต่สามเดือน มันก็แบบมันก็เริ่มเหลือง มันก็เหลือง มันก็เหลืองเนี่ย มันเหลืองมันไม่ฟื้นอ่ะ มันไม่โต
อะไรเหลือง
ใบค่ะ ใบค่ะ
ใบมันเหลือง
ค่ะ ใบเหลืองทั้งหมดเลย
เอา หมายว่าเหลืองนี่มันเหลืองมันไม่มีอารมณ์ที่มันแบบหน้าใบมันที่เขียวๆนี่มันเหลือง
ค่ะ เหลืองหมดเลย
อ๋อเหรอพันธุ์ที่เราปลูกพันธุ์อะไรอะ
ค่ะ หมอนทองค่ะ
หมอนทองแล้วมันเหลืองทุกต้นเลยเหรอ
ค่ะ
ตอนสามเดือนที่มันขึ้นมาเนี่ยใบเริ่มเหลืองแล้วแล้วเรารู้สึกยังไงตอนนั้นใครบอกอะไรใช้อะไรไปบ้าง
ค่ะ ก็ใช้ทุกอย่าง <chuckles> เขาบอกอะไรดีก็ใช้หมดเลย
เขาบอกอะไรดีก็ใช้แล้วมันเป็นยังไง
ค่ะ มันก็เฉยๆ คุยกับแฟนว่าจะถอนทิ้ง และจะปลูกใหม่
จะถอนทิ้ง เหรอ
ค่ะค่ะ
เอ้าขั้นขั้นนั้นเลย
จ้ะ
แล้วพอมันโตมาสามเดือนเรารู้สึกใจไม่ดีก็ใช้ไอ้นู่นไอ้นี่มา
ใช่
แล้วมารู้จักพี่เบิ้มเขาได้ยังไง
อ๋อ พอดีรู้จักกับหนูเขาในในเฟซ
อ๋อไปดูเฟซ
ค่ะ ดูเฟซ แล้วก็ได้คุยกับเขาว่าไอ้ต้นทุเรียนพี่อะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะส่งรูปไปเขาดู
ครับ อ๋อเราส่งรูปให้เขาดูด้วย
ค่ะ ค่ะ
พี่หนูเขาติดต่อกันทางเฟซ
ค่ะ ติดต่อกันทางเฟซ
ไม่ได้เจอตัวจริงอะ
ไม่
ดูทางเฟซ
ค่ะ
ก็โทรคุยกันบ้างส่งรูปไปให้เขาดูทางเฟซบ้าง
อ่าใช่ใช่
แล้วเป็นไงเขาดูแล้วเขาบอกยังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าไอเนี้ยไออันเนี้ยจ้ะ อันนี้
เวอร์แพน
จ้ะ
กับเวอร์แพนไคโตซาน
ค่ะ
คู่หูมหัศจรรย์แล้วมาทำยังไงเขาเขาบอกเสร็จ
ฮะ ก็ยังก็ยังไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่
ไม่ไม่เชื่อ
ค่ะ ยังไม่เชื่อเท่าไหร่
ไม่เชื่อก็แล้วก็ไม่สนใจ
ก็สนอยู่คุยกันเรื่อยๆ
สนใจแต่ยังไม่เชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาเชื่อเมื่อไหร่
เมื่อเชื่อตอนที่ หลานบอกอีกทีนึง
หลาน
เบิ้มเบิ้มค่ะ
พี่เบิ้ม อ๋อพี่เบิ้มมาบอกซ้ำอีกทีว่าใช้เถอะ
ค่ะ ใช่
แล้วตอนนั้นน่ะที่เรามาเริ่มพ่นน่ะอายุทุเรียนมาอายุกี่ปีแล้ว
ปีกับปีกับสามเดือนค่ะ
ปีกับสามเดือน
ค่ะ
เริ่มตัดสินใจ
ค่ะ
ไอ้ระหว่างสามเดือนมาจนถึงปีกับสามเดือนเนี่ยเราก็ใช้ของเจ้าไหนก็ไม่รู้ใครบอกก็เชื่อเขาไปทั่ว
ค่ะ
ใจเริ่มไม่ดี
ค่ะ
สงสัยได้ถอนทิ้งแน่และทำยังไงต่อจากนั้น
แล้วพอหลานติดหลานบอกมาหลานก็เอามาให้สองชุด
ครับ ไม้สองชุด
ค่ะ คุยกับเขาวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบเจ็ดเขาเอามาให้ยาสอง
ยี่สิบห้ากรกฎาคม
ค่ะยี่สิบห้าดักได้
ยี่สิบเจ็ดเขามาให้
ค่ะ
ที่ปีเนี้ยนะ
จ้ะแล้วก็ฉีดเลย
ฉีดเลย
ค่ะ ถึงกำหนดฉีด
พ่นเจ็ด เจ็ดสิบต้นนี่สองชุดเลยเหรอ
ไม่
ทยอย
ทยอยค่ะ
ทยอยพ่นครั้งแรกนั่นกี่วัน
สามวันครั้งค่ะ
สามวันครั้ง
ค่ะ
แล้วเราเห็นผลตั้งแต่เมื่อไหร่สามวันครั้งสามวันครั้งเริ่มเห็นผลตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่สามวันรอบแรกค่ะ คือใบมันมันมันผิดอะใบมันออกออกเขียวอะออกเขียวตามตาม
ออกเขียว
ค่ะ
มันด้วย
ค่ะ ออกออกใช่ออกเขียวแบบที่แรกมันเหลืองไง
มันด้วย
แล้วพอออกเขียวแล้วก็มองออก
สามวันนี้เห็นใบเขียวขึ้นทันทีทันใดเลย
ค่ะค่ะ แต่ก็ไม่ได้เขียวเยอะแต่ก็คือมองออก
โอ้โห มองออกรู้เพราะเราเป็นชาวสวน
ค่ะค่ะ ใช่
สังเกตปุ๊บรู้ปั๊บ
ใช่
ว่ามันสมบูรณ์จากนั้นพ่นอีกสามวัน
พ่น สามวันพ่น
สามวันพ่น
สามวันสองรอบค่ะ
สามวันสองรอบ
ค่ะ แล้วนั่นก็เจ็ดวัน
โอ้โห เจ็ดวันสามวันสองรอบคือเห็นดีดีใจพ่นอีกสามวันแล้วก็หลังนั้นเจ็ดวันเจ็ดวัน
ค่ะ
อีกกี่รอบ
เจ็ดวันสองรอบแล้วรอบหลังนี่สิบวัน
โอ้รอบหลังสิบวัน
ค่ะ
สิบวันนี่กี่รอบ
สิบวันยังได้สองรอบ
สองรอบ
ค่ะ
โอ้โหนี่เรียกว่าจนมันงามเลยตัวนี้สบายใจหรือยัง
สบายใจแล้วค่ะ
สบายใจเพราะว่าที่จะถอน
ไม่ถอนละ
ไม่ถอนแล้วตอนแรกตัดสินใจกับสามีตอนนี้เป็นไงคุยกับพี่หนูเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ใช้เราก็เห็นผลก็ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ยังไม่ได้คุยกันคือ
เหรอ
แต่ของเราดีแล้วไงสบายใจแล้ว
อ้าวพอดีใจ
<laughs> สบายใจ
โอ้ท่านผู้ชมเกษตรกรครับ
<laughs> สบายใจ
ลืมกันเลย
ไม่ลืม
พอเขามาแนะนำเสร็จลืมคุยกับเขาพ่อหมดแต่ปลื้มใจ
<laughs> ว่า
ดีใจ
ใช่ว่าแต่ดีใจ
ถูกไหม
จ้ะ
พอเราดีใจเราก็คล้ายๆกับว่าดีขอดีใจสักพักหนึ่งก่อน
ค่ะค่ะ
ดีใจให้อิ่มก่อนแล้วเราใช้ยังไงใช้ไอ้หนึ่งช้อนมันยังไงไอ้ไอ้ไคโตซาน
อี อ๋อ
ไอ้ไอ้นี่หนึ่งช้อน
อันนี้สองช้อน
อ๋อสองช้อนเลยนะ
น้ำยี่สิบลิตรค่ะ เอา
อ๋อเราใช้สองช้อนเลย
ใช่ให้มันนั่นหน่อยไงให้มันฟื้นให้เร็วหน่อย
อ๋อสองช้อนน้ำยี่สิบลิตรเราพ่นได้กี่ต้นสองช้อนน้ำยี่สิบลิตรเนี่ย
ค่ะ พ่นได้มันมันสามสามถังยี่สิบลิตรอะ
อ๋อสามถังยี่สิบลิตรหมดเจ็ดสิบต้นเลย
ทั้ง ค่ะ ค่ะ แบบสเปรย์โคล้นด้วย
โอ โอ้ท่านนี่เขาหมายว่าราดโคนด้วยนะ
ค่ะ สเปรย์โคลนด้วย
สามถังไอ้หนึ่งบอโดนะสามบอโดเนาะสามบอโดแล้วก็พ่นเจ็ดสิบต้นแล้วก็เทโคนด้วยโอ้โหนี่เทคนิค
ค่ะ ค่ะ สเปรย์โคลนค่ะสเปรย์โคลน
เอาสเปรย์โคนสเปรย์โคนไม่ได้ราดนะสเปรย์
เปล่าค่ะ สเปรย์
สเปรย์เสร็จแล้วก็ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนแทงสอนย้อนขึ้นไปโอ้โหท่านฟังแล้วนี่นะครับเรียกว่าหัวใจของเธอนี่นะครับหลังจากรู้จักพี่หนูนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับทำเพลินๆไปจนหลานมาบอกว่าตัวนี้แหละใช่เลย มั่นใจในหลานนะครับพี่หนูนะรู้จักกันทางเฟซ
ใช่แต่
จากนั้นส่งรูปส่งอะไรให้กันดู
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ส่งรูปไปเขาดูทั้งหมดเลย
ความมั่นใจต่อการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เวอร์แพนและก็เวอร์แพนไคโตซานเนี่ยนะครับ พี่สมหมายมีความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับถ้า
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เฮ้ย จริงนะ อันนี้พูดมาจากหัวใจเราเลย
จ้ะ
ว่ามันช่วยทุกอย่าง
จ้ะ
ครับที่มันไปช่วยชัดๆคือใบล่ะถูกไหมครับที่เป็นแหล่งผลิตอาหารถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะบอกใครไหมว่าที่เขากำลังเริ่มต้นปลูกใหม่อย่างเราเนี่ยอยากบอกเขาไหม
พี่น้องเกษตรกรคะถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องใบเหลืองก็มาถามได้นะคะ
เยี่ยมนะนะ แล้วเธอก็เรียกว่าหลังจากคิดจะถอนก็วันนี้ไม่ถอนอะไรแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่สมหมายมากเลยนะครับที่มาชักชวนพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกไปแล้วนะครับเกิดอาการที่เรียกว่าถอดใจนะครับท่านไม่ต้องถอดใจครับและที่สำคัญไม่ต้องถอนทิ้งเพราะว่าผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้เปลี่ยนซองใหม่นะครับใช้ไรกว่าเดิมแต่คุณค่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับยังช่วยท่านลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพร้อมทั้งนี่ครับเวอร์แพนนะครับและเวอร์แพนไคโตซานสองเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์นี่แหละจะช่วยท่านได้ทำให้ทุกท่านนั้นมีภาวะของการที่เรียกว่าอิ่มใจและก็ที่สำคัญก็คือว่าเปิดฟ้าใหม่ของวงการเกษตรไม่ต้องถอนต้นไม้วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับน่าสดชื่นนะเดี๋ยวเรารีบไปเถอะเพราะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วนะไปหาอะไรกินกันนะ
ได้
แล้วก็สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทั่วไปสวัสดีครับ
สวัสดี